สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำ김밥ค่ะ วันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ เพื่อที่จะมาเตรียมทุกอย่างนะคะ มีหลากหลายอย่างด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ประมาณ ห้าหกอย่างค่ะ มีอะไรบ้างนั้นไปชมด้วยกันเลยค่ะ นำแครอทมาผัดนะคะ ผัดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ใส่เกลือปรุงรสลงไปค่ะ ไม่ต้องผัดให้สุกนะคะ ผัดพอดีกรอบๆ มันจะออกรสหวานนะคะ แล้วก็ให้สีสันสวยงามค่ะ วันนี้เราจะใส่ไข่ลงไปสี่ใบนะคะ แล้วตีไข่ให้แตกค่ะ แล้วก็ใส่เกลือปรุงรสลงไปค่ะ จากนั้นนำไข่ลงไปทอดนะคะ ทำเป็นแผ่นบางๆค่ะ ไม่ต้องทำหนานะคะ เพราะว่าเราจะนำไปซอยเป็นเส้นยาวๆค่ะ ส่วนผักปวยเล้งเรานำไปลวกให้พอประมาณนะคะ แล้วก็มาปั้นเอาน้ำออก จากนั้นก็มาปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสเกลือ แล้วก็ใส่น้ำมันงาเพื่อความหอม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนทันมูจีนี่ก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมา ห่อนะคะ เพราะว่าถ้ามีน้ำมันจะห่อไม่ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาห่อค่ะ ใส่ข้าวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ให้ครบเลยค่ะ จากนั้นก็ม้วนให้แน่นๆเลยนะคะ ถ้าไม่แน่นนี้มันจะไม่สวย แล้วก็ มันจะหั่นไม่ได้นะคะ ข้าวห่อสาหร่ายนี้ทำง่ายแล้วก็สะดวกสบายเวลาพกพาไปเวลาไปเที่ยวไปโซพุงหรือไปปิกนิกนะคะ ก็สะดวกมากเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ พกพาสะดวก ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ